วิธีการสมัครสอบตัวแทนประกันชีวิตนะคะ ก็ให้มาที่ Line Official Agency Recruitment ค่ะ ไปเลือกหัวข้อสมัครสอบหัวข้อที่สองนะคะ เสร็จแล้วระบบก็จะพาเรามายังหน้า Line Official สอบภาคีแหนภูมิภาคค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เราดาวน์โหลดแบบฟอร์มใบรับเงินค่าธรรมเนียมค่ะ ตัวนี้นะคะก็สามารถกรอกรายละเอียดตามตัวอย่างได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็มาเลือกว่าเราจะสอบภูมิภาคหรือสอบกรุงเทพนะคะ กรณีนี้เดี๋ยวครีมขออนุญาตสมัครสอบเป็นส่วนภูมิภาคก่อนนะคะ เลือกจังหวัดที่ต้องการสมัครสอบค่ะ กรอกเลขที่บัตรประชาชนของผู้สมัครสอบค่ะ เลือกคำนำหน้าค่ะ กรอกชื่อสกุลค่ะ เสร็จแล้วก็เลือกวันเดือนปีเกิดได้เลยนะคะ เลือกระดับการศึกษาค่ะ ระบุอีเมลผู้สมัครสอบค่ะ กรอกเบอร์โทรค่ะ ข้อที่เก้านะคะ ให้กรอกรหัสตัวแทนของผู้บริหาร ถ้าไม่ทราบให้สอบถามต้นสังกัดค่ะ ข้อที่สิบนะคะ ให้กรอกชื่อนามสกุลผู้บริหาร จะต้องเป็นท่านเดียวกับที่อยู่ในใบรับเงินนะคะ ข้อที่สิบเอ็ด ให้แนบบัตรประชาชนผู้สมัครสอบที่ชัดเจนค่ะ ข้อที่สิบสองนะคะ ให้แนบใบรับฝากเงินค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้กดยินยอมแล้วกดเสร็จสิ้นค่ะ หลังจากที่สมัครสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางบริษัทจะประกาศรายชื่อใน Line Official Agency Recruitment ค่ะ วันสอบนะคะ กรุณานำบัตรประชาชนตัวจริงเพื่อเข้าสอบ แต่งกายสุภาพ รองเท้าหุ้มส้น งดใส่เสื้อแขนกุด กางเกงยีนขาดเข้าสอบนะคะ ขอให้ตัวแทนใหม่โชคดีสอบผ่านทุกท่านเลยนะคะ